สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พิมมาเที่ยวที่อุทยานหินเขางูค่ะ อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ เดี๋ยวพิมจะพาไปเที่ยวรอบๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็เหมือนจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆให้ด้วย ไปค่ะ แล้วก็เดินมาทางลงจากข้างบนเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เดินมาเจอลานตรงนี้เหมือนว่าเขามีนกอะไร เขามีนกอะไรสักอย่างเพื่อที่จะให้อาหารด้วยทุกคน แล้วก็มีเรือเป็ด ให้ถีบถีบแต่พิมถีบไม่เป็น เดี๋ยวกำลังทำใจอยู่ว่าจะถีบหรือไม่ถีบดี อืม ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราต่อไปนะคะ เราจะไปเดินที่สะพานกันเหมือนว่าสะพานที่เราจะไปเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าจุดสำคัญที่มาที่นี่ก็คือจะสวยมาก แล้วก็เป็นจุดเอกลักษณ์ที่เด่นมากของที่นี่นะคะ ทุกคนเราก็อยู่บนสะพานแล้วนะคะ สวยมาก เดี๋ยวก็แวะถ่ายรูป แล้วก็ มันเป็นสะพานที่แบบว่าอยู่กลางบึงน้ำ ใช่ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นกันนะคะทุกคนว่าจะมีอะไรบ้าง ไป ก็ถ้ำหินที่นี่นะคะ เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย ประชาชนแล้วก็ภาครัฐเห็นว่ามันเก่าแก่เป็นหินที่ทรุดโทรม แล้วก็เขารู้สึกว่ามันมันมีหินอยู่อะทุกคน แล้วเขาก็เลยมาปรับปรุงพัฒนาเป็นถ้ำหิน ที่นี่อุทยาน <laughs> ตอนนี้เราเดินมาจากสะพานนะคะ มาถึงตรงนี้ก็ประมาณแปดร้อยปีแล้วทุกคน เพราะว่ามันยาวมากนะคะ แล้วก็พิมน่าจะเข้าใจแล้วล่ะค่ะว่าทำไมเขาเรียกว่าเขางู เพราะว่าเนี่ยมันเป็นทางเดินที่แบบว่ายาวมาก แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่ามันจะสิ้นสุดถึงไหน เรากำลังจะถอดใจกัน แต่ก็ไปต่อ ไป ไป แล้วก็โดยรอบเนี่ยจะเป็นบ่อหมดเลยนะคะ ก็จะมีพวกปลาแล้วก็คนมาให้อาหารกันแถวนี้ได้ด้วย รอบๆ ทุกคนเรารู้สึกดีใจมากที่เราจะถึงแล้วนะคะกำลังถึงเส้นชัยแล้ว อีกนิดนึงไป ทุกคนมาถึงแล้ว นี่นะคะก็จะเป็นบันไดขึ้นมานะ แล้วก็จะเป็นอันนี้น่าจะเป็นอะไรศาลาปะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีจุดชมวิวด้านบนนะคะ เราต้อง ไต่บันไดไป <laughs> เออไม่ใช่ลิงดูฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวพี่พาไปดู นี่นะทุกคนเดี๋ยวพิมจะขึ้นไปจุดชมวิวด้านบนนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาสู่ด้านบนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะ ก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งที่ว่าเมื่อกี้ทางเดินที่เราได้เดินมานะคะ ก็จะประมาณนี้ ทุกคนตอนนี้เราก็มาปั่นเรือกันนะคะ นี่ อันนี้คันละหกสิบบาท ปั่นได้ยี่สิบนาทีเด้อกลัวอยู่เหมือนกันนะ <laughs> โอเค ทุกคนเราก็ปั่นเรือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาให้เวลา ยี่สิบ นาทีน่าจะไม่ถึงเนาะ หรือถึง <laughs> ไม่ถึงอะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็ พิมก็ได้พาทัวร์ที่นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ อุทยานหินเขางูนะคะ แต่ว่าด้านบนเนี่ยก็จะมีร้านอาหารด้วย แต่ว่าเราขอไม่นะคะ แค่วันนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ